สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สำหรับต่อไปนี้ จะขอนำเสนอการชกของ นักชกชาวไทย เพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ขึ้นชกกับนักชกชูตบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่น คาอิโตะโอโนะ สำหรับการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ท้าวกาดำ พากย์เป็นภาษาอีสาน
สำหรับคนที่ก้าวขึ้นมาเป็นคนแรกก็คือเพชรมรกตนั่นเอง สิธรรมดาเด้อพี่น้อง โอ้โห
สถิติเคยชนะยอดวิชาพอบุญสิทธิ์ ชนะยอดแสนไกลชนะแสนชัยโอ้ย เอานั่นเห็นไหม คามิโตะโอโนะนะครับเนาะนักชกจากโอซาก้าญี่ปุ่นพ่วนนะโอ้ย มาดว่าเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ไปแล้ว ไว้เป็นหลากเอียงมากครับเนี่ย เอาสำหรับคนนี้ก็ต้องขออภัยนะครับนะ หน้าตาคล้ายๆกันก็เลยหลงส้นนะครับก็คือไทจูชิราโตะนะครับ เนี่ย เห็นหน้าตาคล้ายๆกันนะ อันนี้ก็เป็นพระเอกของญี่ปุ่นนะครับในการ์ตูนนะและที่ท่านเห็นอยู่นี่ แมนนี่ปาเกียวกับรูกิยะเอ็นโปะนะครับซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมวยคู่นั้น แต่ว่า จะเปรียบเทียบสถิติให้ดูนะครับว่าเขาเก่งส่ำใด นี่เป็นการชกกันระหว่างแมนนี่ปาเกียวกับรูกิยะเอ็นโปะนักชกชาวญี่ปุ่น สำหรับรูกิยะเอ็นโปะนะครับเสมอกับบัวขาวมานะฮะ และที่นี่ก็ ชนะแก้วแฟร์เท็กซ์2 ครั้งนะครับเนี่ย แต่ถ้าว่า ในการชกกับแมนนี่ปาเกียวนะปาเกียวไม่สามารถน็อกได้นะครับนะเขามีอัดฉีดนะเนี่ยตอนแรกจะชกกับบัวขาวนะแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทุ่มนะทุ่มแล้วก็ดึงไปชกที่ญี่ปุ่นและรูกิยะเอ็นโปคนนี้แหละครับ แพ้น็อกคาอิโตะโอโนะมาแล้ว เสมอกับบัวขาวแล้วก็ปาเกียวน็อกไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าว่าแพ้น็อกนักชกคนนี้มาแล้ว นี่คือซีซ่าทาเคชินะครับ ซื้อตัวเข้ามาด้วยเงินจำนวนมหาศาล ให้มาเป็นนักชกชูตบ็อกซิ่งนะครับ แต่ถ้าว่าเมื่อก่อน เขาเป็นมวยไทยนะครับท่าน เป็นมวยไทยชาวญี่ปุ่นที่สามารถเอาชนะยอดมวยไทยมาแล้วหลายคน อาวุธที่ถนัดคือศอกนะครับดูสิครับอ้าวการตีเนี่ยไม่มีผิดไปจากมวยไทยเลยนะ นั่นเห็นไหมเนี่ยก็ ล่องเบิงตี เจ้าของแชมป์15 เส้นแล้วครับ ในจำนวนนั้นมีแชมป์มวยไทย3เส้นเอาหน่ะเอาอีกแล้วตีมายาอันนี้ที่โดนจับตีเขานี่ก็เป็นมวยไทยนะครับ ทัพหลวงพรช2นี่ก็มวยไทย เห็นข้างๆก็น่าจะเป็นเจ้าเวหานะครับ เห็นไหมไม่ธรรมดาแล้ว เอากลับมาแล่ยอกแหลกนะครับเนาะ เอาก็พูดตามความเป็นจริงนะครับนะ ชูตบ็อกซิ่งนี่ก็เป็นการผสมกันระหว่าง มวยไทยกับมวยปล้ำซัมโบรัสเซียนะครับ เขาคิดค้นเพื่อมาปราบมวยไทย แต่ก็เอามวยไทยมาผสมอย่างอื่น
สำหรับกติกาการชกนะก็เหมือนมวยไทยนะถูกปล้ำล้มเสียคะแนนนะล็อกรัดได้นะเฉพาะท่ายืนนะเข้าใจนะเอาซ้ำนี่ละ
หลังจากที่กรรมการบอกกติกาแล้วนะครับนะ แล้วก็มาดูนะว่าจะใช้ศอกได้ไหม นะว่าผมยังไม่ดูนะครับ <laughs> ใช้ศอกได้ไหมถ้าใช้ศอกไม่ได้เขาก็รัดคอเราในท่ายืนไม่ได้ นะก็คือเขาจะแลกเปลี่ยนกันนะ การชกแบบนี้ก็คล้ายๆ MMA นะครับแต่ไม่มีท่านอน ล็อกคอให้ยอมแพ้ได้นะรัดคอให้ยอมแพ้ได้แต่ต้องเป็นท่ายืน แต่ถ้าเขาไม่ให้ฟันศอกหรือตีศอกเนี่ย เราก็ ไม่ให้เขารัดคอนะครับ สิไปเสียเปรียบมันให้ยังมันมาเลียนแบบห้องไปเนาะ สำหรับเพชรมรกตนะครับก็อายุ30ปีนะขณะชก ไคโตะนี่ก็27นะเกิดหลังเรา3ปี โอ้โหสถิติพี่น้องเอ้ยเพชรมรกต เอาชนะยอดวิชาพอบุญยสิทธิ์ชนะยอดแสนไกลแฟร์เทค ชนะแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมปาติโถ แล้วชนะไพ่อีกแล้วบัดนี้ แต่ก็ยังว่าแล้วครับอายุ30นี่ก็คือช่วงที่เริ่มร่วงโรย นะเอาว่าจังไหนตัว เอาเพชรมรกตถนัดซ้ายนะครับเนาะส่วนคู่ชกถนัดขวา
いやー強いですよ。
เอาหลังจากที่ได้เว้าเป็นภาษาไทย ภาษาภาคกลางให้ฟังแล้วอันเถอะ มาอีหยังเป็นหยังผู้ใดเป็นไผผู้ใดหัวล้านผู้ใดหัวบ่ล้านแล้ว ก็มาฟังภาคเป็นภาษา ลาวอีสาน เอาเห็นว่าเตะใส่เขาหน้าเอิกตัวเพชรมรกตขยะพองเอาหน่อยเห็นว่าถึงเตะหัวขึ้น ก็ตอบโต้ได้ทันควันนะครับเนาะ เอาว่าจังไดแล้วเอาแต่ประสบการณ์อยู่ที่เรานะครับ พอนี้นี่หามวยมาตั้งแต่สมัยผมดกดำ <laughs> รุ่นไหนก็เห็นไหมหักเหลี่ยมมาแล้วเอา หลักเหลี่ยมมวยไทยนี่ยากจะเลียนแบบนะครับ หลายท่านก็สงสัยว่าทำไมมวยไทยอายุการใช้งานไม่เยอะเหมือน ประเทศอื่น ก็เพราะว่ามวยไทยก็ชกแต่คนเก่งๆเท่ากันนะครับ ที่ต่างประเทศที่เขานอกมาเยอะๆนี่เขาก็ต่อยกับคนที่ไม่ค่อยเก่งสับใดเอาว่าจังไหนยกแรกตัวนี่แม่เอาเห็นว่าเตะเขาหน้าท้องกันตัวอ้าวดูหมัดนะหมัดเราก็แม่ใช้ได้นะครับเนาะ ผิดในแต่เหลี่ยมตา <laughs> ดวงอาทิตย์โคจรนะครับคุณเอาไว้จังไหนแหละครับเขาตอบโต้มาเป็นระยะระยะ แต่ชิราโตนี่หมัดหนักเนาะ ถ้ามาเปรียบเทียบกับนักชกที่ชนะแสนชัยมาแล้วโอ้โห มันต้องเป็นพระอินทร์ผู้แล้วพระต้อยยังสิชนะเห็นบ่ศอกนะเอา ตีศอกได้นะ หรือตีไม่ได้ก็ไม่รู้เพราะเมื่อกี้ก็วือไปแล้วก็หยุดนะ ต้องเบิ้งอีกครั้งหนึ่ง เอาปวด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 บุ้ยขางขึ้นขางแล้วมา เอาไว้ยังไง อย่าหัวเลยเว้ย เอาหน่อยว่าย่นเขาเอาเพราะถนัดแต่ก็ดู เหมือนไม่ใช่เป็นตอนเป็นยอดมวยไทยนะครับน้องก็ ต้องโหลดลงมาเยอะนะ30 ปีเนี่ย เอาหน่อยเห็นบ่ ที่แสนชัยชนะ 50-60 ครั้งทุกวันนี้ก็ พูดตรงๆว่าชกกับมวยห่างชั้นนะ เพชรมรกตขยับเข้าหาเตะใส่ตัวหลุยปึด ไข่ตัวจับขาอะไรก็ปล่อยขา อะไรเห็นบ่เอา ดูจังหวะ พวกจังหวะพวกหลักเหลี่ยมนี่ สู้มวยไทยยากนะเอาแต่ทว่าการชกที่ต่างประเทศไม่มีคะแนนหลักเหลี่ยมนะครับ มีแต่คะแนนการออกอาวุธนั่นแหละ นี่แหละที่เราเสียเปรียบเขา เอาน่ะเห็นบ่ตัว มาหลายคนแต่ เฮ้ยเปียงไผเปียงมันเว้ย อันนี้ก็มาแล่ภาพชาเนี่ย อันนี้ก็ เป็นภาพรีเพลย์
蹴られたら蹴り返すというカイトなんですけれども、改めてご覧いただきましょう。
เขาก็น่ะเห็นไหม
組んだ状態から体幹の強さもあります。
อาศัยหลักเหลี่ยมพลิกแป๊บเดียว จี้เข้าไปไม่ต้องย่านมึงย่านที่ยังไปใช้ญี่ปุ่น จี้เข้าไป ก็เป็นช่วงพักให้น้ำยกแรกนะครับ เอาต่อไปยกสองกันแล้ว ลุกมาตีกันอีกมั้ยกรรมการว่า <laughs> เอา มาอยู่ไทยโดนมันก็ ว่าสิภาคภาษาอีสานมันก็ไหลใส่ตาไทยเนาะ ว่าได้กินข้าวเหนียวโดนแล้วไหมมาอยู่นี่ไหม ลพบุรี เอากรรมการสัญญาณชกยกที่สองว่าจังไดเห็นตัว เห็นบ่ตัวเตะใส่หลุย <laughs> เอาคำว่าหลุยนี่ก็แปลว่าไม่ถูกนะครับเนาะ เอาว่าจังไดเห็นตัวไข่โตเอาไข่โตถีบขวาเข้าไปน่ะ ลองเบิ่งสิอันนั้นเอาเพชรมรกตเตะใส่แทงเขาวะ เอาที่จริงก็เป็นมวยไทยด้วยกันนะครับนะ ไข่ตัวนี้ก็มวยไทย เพชรมรกตเตะซ้ายเอาว่าจังไดขยับของหานแล้ว เอาดู เอาก็ยังกล้ากลัวๆจนว่าไข่ตัวให้บ่ถือเข้าแล้ว เอาง่ายนานด้วยง่ายนาพันศอกวะ นั่นน่ะโอ้ยเอาเนี่ยอาวุธเด็ดนะครับนะไงหน้านี่แหละ เอากรรมการก็แยกออกมานะครับนะก้อนเสียทำลายร่างกายกันต่อ เอา
ระหว่างมวยซ้ายกับมวยขวานะครับเนาะเขาบอกว่ามวยซ้ายเนี่ยจะได้เปรียบมันนี่ มันได้เปรียบยังไงเอาแทงเขาแล้ว มันได้แทงเขาซ้ายสิเอาเขาก็เอาดูแรง ดูประสบการณ์เนี่ยดูเราจะ เตรียมตัวมาดีเหมือนกันนะครับ สิโผเขามาลอกกับ ง่ายนานะเอาเจอศอก
そうですね。
มันคือดังโป้งล่างหล่นลงหัน เอาว่าจังไงว่าจังไงโอ้โหแทงเขา เอาน่ะเห็นบ่ลมอยู่ข้างล่าง
形にもなりました。
อันลุกขึ้นมาอย่าไปโคมกันนะกรรมการว่า เอานั่นฟันศอกโอ้โหตีศอกได้นะครับเนาะ ก็ลำบากสิครับเพราะว่าการตีศอกของไทยมันมีหลายตำรานะครับนะ
この今
โอ้ยแนมบ่ทันนั่นแหละ เอาว่าจะได้ขยับขอหาตัวเพชรมรกตเตะซ้ายขนาท้องดังโป้งล่างฟันศอกอีกแล้วเอาไม่เป็นขบวนครับสองยกโอ้โหโอ้ยกำไอ้อย่าไปไงหน้าเขาเสีย ไปไงนะ
去年もグローリー王者であります。
ว่าผิดกติกาอ่ะถ้าตีศอกได้ก็ต้องล็อกได้นะครับล็อกไอ้ แล้วก็ผลักแล้วยันออกไปนี่จะล็อกไม่ได้เนี่ยเห็นว่าเนี่ยเอามือไงวันนั้นโอ้โหมาไงเขาคักแขแต่แล้วตนซาด นะ เอากรรมการ กรรมการก็ได้ เตะซ้ายไปบ่ถึงเอา ดูยังเปิดตำราไม่ทันนะครับเนาะไคโตะว่าจังไรไคโตะ เออ อาแยกออกมาอย่าพยายามกอดกันมากเสียพนักกรรมการว่า เอาเตะขวา ไม่เปลี่ยนแผนนะครับเนาะจะเข้าไปล็อกอย่างเดียวก็โดนแล้วล็อกเบิ้ง เออ เอา ท่านผู้ชมญี่ปุ่นกับปากโปโลกปกนี่ ลองดูเอาเตะใส่เข้าหน้าท้องดังปอกเลยเอาล้มวะล้มวะ เอา แทนที่เราจะเสียเปรียบเรื่องปั้มนะครับนะ ก็แสดงว่า โอ้เตรียมตัวมาอย่างดี เตะใส่ไปแต่ละบาท
かなり笠原選手、首の展開多いですね。
ก็ดูในยกที่สองนี่ก็
首相撲狙いですよね。
はい。
ดูนี่มันมวยสู้กันได้มวยคนละชั้นนะเนี่ย
また組んだ状態
เนาะ
このラウンドが終わっています。
มวยคนละชั้นเอามันยกที่สองจี
消耗というのはどうなんでしょうか。
เอาหลังจากมันยกที่สองนะครับแล้วก็เข้าน้ำไปแล้ว
めちゃくちゃ疲れるんですよ。はい。なんで、まあちょっと
เอา มาอีกแล้ว
大変なんですけど、カイト選手なら、まあ
ยกที่สามตัวต่อไปพะนะ
ですけどね。
เอานี่ก็ภาพช้านะ
じゃあ大江さん、
ก็
この組んだ
เห็นเฮ็ดหยังบ่ได้บ่ทันได้อยู่แม่อันมวยญี่ปุ่นนี่แม่เออ ถึกง่ายนากับหมดแล้ว เอาดูเนี่ยทั้งโดนศอกกับพองกันเนี่ยว่าไง ดูอาวุธเนี่ยก็ความหนักหน่วงเนี่ยเห็นไหม เป็นรองเรา ตีกูไปตีกูไปเพื่อบ่ต้องย่านเพชรมรกตพะนะ
いろんな選手を倒して
เอาก็มาแล่ยกที่3ว่าเขาจะแก้ทางแบบไหนนะครับนะ
だから組みに行くんじゃないですかね。
เพราะว่าถ้าขืนชกในสไตล์เดียวแบบเดิมเนี่ย
このラウンドで終わりですから。
เบิ่งยังไงก็สู้บ่ได้ ชุดบ็อกซิ่ง ปัจจุบันก็น่าจะชก3ยกนะครับ เนาะ ตอนเริ่มก่อตั้งครั้งแรกเนี่ยชก5ยกเหมือนคนมวยไทยนะเอานะเขาเริ่มวางแข้งแล้วเอาลองดูเอาเบิ้ลแข้งไว้4 5แข้ง6แข้งเอาแล้วเตะขึ้นโอ้โหแข้งเดียวคุ้ม เอาแต่เขาไม่มีจะแจ้งนะครับนะ คุณเตะได้กี่ครั้งก็ นับครั้งเท่านั้นแหละ เอาบ่คือมวยไทยยุคเดิมพันนี่เตะแปรไต่ถือ เขาบิดเอาหำมาทางดากเนี่ย เฮ้ยแพ้เลยวะนี่แม่เอาน่ะเห็นบ่ เอาลุกขึ้นมาอย่าไปโค้มกันโดนหลายเถาะพนักกรรมการว่าเอา เราดูยก1ยก2เนี่ยชกได้แค่นี้มันก็ ไม่น่าจะใช่มวยเก่งนะครับ ก็มาดูยกนี้ว่าจะ ดีขึ้นกว่าเก่าหรือเปล่าแหละ เอาว่าอย่างไรเอา แยกออกมา โอ้ย มันนายากนาคือคน บ่ถือหวยแท้กรรมการ <laughs> เอาเพชรมรกตเตะซ้ายลุยแล้วครับระวังหมัดเขาเด้อไอ้หมัดหนักนะครับนะ เอา ฮุกซ้ายตัดลำตัวนี่น็อกไอ้นั่นไปแล้วไอ้รูบิยะเอ็นโปนะที่ต่อยกับปาเกียวนะ หมัดซ้ายตัดลำตัวทีเดียวนะโอ้ยกล่องออกย่อง เอากรรมการ ทึ่งหามทึ่งจมแล้วบัดนี้ เอาเพชรมรกต เอาดูมันจะอ้าปากพงาบพงาบจังน้อยเลยเด้อนะ เนอะ อาจแยกออกมาแซ่พนักกรรมการว่า <laughs> เอา
さあまた離れたところから左ボディ。
อันนี้ถ้าเป็นยกสุดท้ายเราก็น่าจะได้มา2ยกนะครับนะถ้าเสียก็เสีย
前に出るか。少し前に出て前
ถ้าจะเสียก็เสียยกนี้ แต่จะเอาเป็นกฎเป็นเกณฑ์มาเลยครับเนาะ
肘を飛ばしてくる。
เพราะว่ารายการของซีซ่าทาเคชินะครับแล้วก็เป็นนักชกของซีซ่าทาเคชิอันนั้นนะกรรมการอย่าไปทำการลักษณะนั้นแซ่ แม่กรรมการ
さあ第3ラウンド残り1分になりました。
เอา ขณะรายการ K1 ไอ้บัวขาวชิงกับมาซาโตะนะครั้งแรกนะ
左フックを放って
ปี 2004
カイトです。
เตะมาซาโตะจน ไว้ แปะหักห้ำหมดละ ให้เสมอ <laughs> เอาแยกกันเสียอย่าแยกยากพนักกรรมการว่า
ミドル
เอาหน่อยเอาแต่เขาก็แรงขึ้นมานะครับนะ
前蹴りを出していく。そしてまた組んだ
เอาไปที่ไหน แต่เรารู้สึกว่าจะเก็บอาวุธแล้วนะ เก็บอาวุธเพราะอะไรเนี่ย
入ります。
นะ
30秒。
ของเขานี่ถ้าแสดงอาการหมดแรง นะอย่างเก็บอาวุธนี่เขาเข้าใจว่าหมดแรงเนี่ย
詰めて肘を出す。
เสียคะแนนได้นะเขาต้องดูไอ้หมดแรงด้วยวันเถอะ
組みついた状態。
แยกออกมา
残り時間は間もなく15秒になります。
ちょっと焦って技の選択迷っちゃってますね。
แต่ว่าเราเก็บอาวุธไม่ได้นะมันเถอะ เห็นว่าไปตียกเขมร เขาไล่ตีพิษตีถือเขาแพ้เขาแล้ว เนี่ย
さあ10秒切っている
อ้าวหมดยกนะครับนะเสียงระฆังดังโป่งหลัง เอาแต่ดู ก็น่าจะพอๆกับบัวขาว ชกกับ มาซาโตะครั้งแรกนะ ปี2004ชิงแชมป์ที่มาซาโตะตาตูบตาบวมเห็นไหม ปรากฏว่าเสมอบัวขาวเฮ็ดหนาก็ยังกันยังคนปวดขี่ <laughs> วิ่งพะนะ เนี่ยถามเขาว่าให้ชกกันต่อ กลับมาดูภาพรีเพย์นะครับนะ แต่เราก็มีหยุดช่วงปลายนะครับนะ หยุดแบบไหนแต่กรรมการเขาเข้าใจว่าหยุดเพราะสงสารเพราะพอหรือเปล่า นะไม่อยากทำหรือเปล่า <laughs> ต่างประเทศเนี่ยเขาหยุดเพราะ เขานึกว่าเราหยุดเพราะเราเหนื่อยเราหมดแรงนะก็มีโอกาสเหมือนกันนะ มีโอกาสเสียคะแนนเหมือนกันเอาวางไหนพ่อใหญ่ เอ็ดนาเซเวคือยังคนบ่มีผมเถอะ เอา ยกไป เอาแต่สมัยนี้ญี่ปุ่นก็ไม่น่าจะโกงแล้ว เฮ้อ ได้ยินว่าบังกะโลกัน บังกะโล เอา เด็กจะจ้าง MuayThai ไปล้มให้ก็จ้างแล้วล่ะ
これでいやもちろんカイトね、頑張ってほしいですけど、今の判定はね、きっとペッティンディ側としては相当ね、
เฮ้ มันก็ยังยามเนาะ
やってるぞって
มียกที่4นะแต่ไม่เหมือนบัวขาวกับมาซาโตะแน่นอนนะ เพราะว่ามาซาโตะเนี่ยเขาจะเกิดก่อนบัวขาว3 ปีนะแก่กว่าบัวขาว เอาเนี่ยส่วนมาคู่นี้นะเราแก่กว่า3 ปีนะ <laughs> มียกที่4จะเสียเปรียบนะครับนะ เอาขวดนะโอ้ยสีเด้อนะ เอา ยกตัดสิน เอาก็ลองดูนะแต่ก็เหมือนเป็นลางนะ
เพตติน
ว่าเราทำ
มรกต陣営は
ถ้ามองด้วยตาแบบไม่ลำเอียงเนี่ยยก1 2เนี่ยก็ เราได้นะแต่ยก3
来ますよね。
ก็จะมีเสียหน่อยนึงหน่อยเดียว
来てくれることによってね、
เสียตรงปลายนะไปผ่อนนะ ไปผ่อนถอยรับเก็บอาวุธ อย่ากอดกันต่อสู้กูอิสาพะนะ กรรมการก็ เอามาแล้วยกตัดสินเอาว่าจะไง เอาอายุ30ก็ไม่เยอะสำได้หรอก อันนั้นน่ะเอา เขาทั้งเขาขี่ตะแลนแหละ ญี่ปุ่นนี่เขาก็ชาตินิยม ก็เห็นแต่บ้านเราประเทศไทยกับแถวยุโรปแถวอเมริกา ที่ดูมวยให้ความเป็นธรรมนะ ไม่เข้าข้างมวยตัวเองไว้เลย ถ้ามวยเราจะแพ้ไปตัดสินให้ชนะนี่โดนด่าทั้งประเทศนะประเทศไทยนี่ เอาว่าจังไหน เอา เอาก็ดูเขาไม่แรงขึ้นเท่าไหร่เนาะ แยกออกมาคณะกรรมการมา เอาเพชรมรกตเตะใส่ของหน้าท้องเอาโดนหมัด เอาโดนศอกว่าจังไดเอาแน่แน่เริ่มซ่าแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย เอาเพชรมรกตเพชรมรกตอย่าเอาหำไปไว้ใกล้หนามวยบ้านข่อยหลาย กรรมการเอาไว้จังได เอา ก็ดูยากเนาะครับเนาะเพราะว่ามัน ก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้ชนะหรือไม่ชนะเท่านั้น สำถึงขั้นนี้แล้ว ผมเอามวยมาลงเนี่ยผมจะไม่ดูนะไม่ดูว่าชนะหรือใครแพ้ใครชนะนะ แต่ก็มีในนะที่ดูว่าบ้านเขาดูเยอะหรือเปล่านะ อย่างมวยเขมรเนี่ย ถ้าบ้านเขาดูเยอะนะถล่มทลายก็ มวยไทยแพ้เอาไว้จังไหนตัว เอาแทงเขาบ่เอาเพชรทนงอ้วน เพชรมรกตไปเนาะ เอาแยกวะพ่อใหญ่เออนั่นน่ะเออนั่นน่ะเออโอ้ เอาหนวดไปถูหลังครับ เอาก็ไม่หมดนะครับเพชรมรกตนะ ก็น้ำเลี้ยงดีนะเห็นเสีย อะไร เสียโบ๊ทนะ ก็เป็นคนรุ่นใหม่นะก็อยู่กับนักมวยแบบพี่แบบน้องนะ ไม่เหมือนไอ้บัวขาวขึ้นชกปรับ50 ล้านอะไรเงี้ยแม่มึง เห็นคนเป็นทาสไงนะ แม่ ขู่บัวขาว ใครว่าชื่ออะไรลืมแล้วชื่อไอ้ เอาไว้ตั้งไหนตัวใกล้สิบยกแล้วเอาเหลือก็ประมาณเกือบนาที อาจแยกออกมาอย่าไปก้มกูสู่กูสู่พอนะ เอานั่นมือมัดใส่เข้าไป เอาเขาก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับเนาะ เดี๋ยวเราได้ลูกทุ่มลงไปสองครั้งนะ แยกออกมา แยกออกมาเสีย ก็เป็นเลยหามยากก็กรรมการเอาแทงเขา เอาโอ้โหแต่ก็ยอมรับว่าเก่งเหมือนกันนะ เอาแยกออกมาเฮ้ย เอาเริ่มปากแหลแล้วเอานั่นโดดฟันศอกกันแล้ว เอาสู้กับไอ้เพชรมรกตได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับนะ เอา โอ้ถึงพริกถึงขิงเหมือนกันนะเห็นไหมโดดฟันศอกกันตัว เอากรรมการ หมดยกอ้าว ก็ บอกออกว่าไพศรีชนะ เร็วถ้าเขา ผมว่าถ้าจะพูดแบบไม่อวดบ้านตัวเองนะผมว่ามีประเทศไทยประเทศเดียว ที่มวยสูสีกัน ถ้าชกสูสีให้เขาชนะ เห็นสมัยไอ้แก้วลุมจองนะมาชกกับอีคิวซังนะ ถ้าเราดูแล้วก็ต้อง ยังไงก็อีคิวซังก็ต้องชนะนะ แต่ก็ให้แก้วลุมจองชนะ แล้วคนไทยก็ปรบมือให้เลยนะ อันนิสัยคนไทยแบบ คือเป็นนิสัยที่ไม่ชอบโกงให้ไม่ชอบให้ ต้องดูแต่ให้ผมดูผมว่าญี่ปุ่นนะถ้าจะให้เดาตอนนี้ เอา
ジャッジ神谷、10対10ドロー。
เอาวางไหนพ่อใหญ่
青コーナーペットモラ
ขึ้นไหลไหล อาซีซ่าทาเคชิ เอา ก็ต้อง เอาว่าเสียโบ๊ทที่เขามี ก็มีเส้นอยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่คู่ชิงชนะเลิศนะ ไม่ใช่คู่ชิงนะ เอา เพชรมรกตเพชรยินดีมวยไทยคาเดมี่นะครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนน คาอิโตโอโนะนะ ถ้าตัดสินให้ชนะตั้งแต่3 ยกนะก็จะสวยกว่านี้นะครับเนาะ เอาว่าจังไดก็ต้องจบสักทีเท่าไหร่
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ
Урыс маша сюда.